เราจะหลงเขาไปครึ่งลูก แม่ตายขึ้นไปครึ่งลูก
ครึ่งลูกไหม
ครึ่งลูกไปถึงครับแม่มันทางแยก ทางแยก ไว้สวย นะพอมีแดดแล้วก็จะสวย
เที่ยงครึ่ง
บ่ายโมงแล้วครับแต่บ้านเราเพิ่งเที่ยง
นะ
บ่ายโมงแล้วครับ
ไม่ปะ ที่ต้องเปลี่ยนเวลาให้
อ๋อตอนนี้ก็บ่ายโมงตรงแล้วปะ ดอกไม้สวยมาก
วันนี้ไม่มีขึ้นแล้วมีแต่ลง
อืม
ได้บ่ายโมงตรงแล้ว
มาเห็นกระเช้าเป็นแถวนะ
นะครับ
เห็นไหม
ที่เราถ่ายคนแก่ตอนแรกไหม
โอ้ยไอ้กระรอกตัวนี้
แต่เช้าน้อยอ่ะ
อันนี้ไม่เหนื่อยมันลงขาลง
ครับลงเขา
กินขาขึ้น ไอ้กระรอกมันหาอาหารนะสิ
เหนื่อยไหม
โขดหินนั่นนะ
เออแล้วก็สองตัวเนี่ย
สองตัว
สองตัวแล้วสองตัว ดึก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 โดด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 นะ สองตัวนี้
ก็หาเศษอาหารกินเนาะ
ฮะ
ไหนไหนเรา
นี่ไงเนี่ยตัวเนี่ย
ตรงพงขยะ
ลูกมาขุดขยะกิน
เนี่ย
เดี๋ยวเราก็ดึงก็ดึงดึงนะ
หนักไปหนึ่งตัวโน่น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  ลงดิ๊ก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 ไปแล้ว
ดอกไม้สวยนะบาน ยอดเขา
เราหาอะไรกินก่อนนะลมใส่
ครับ ไปกินในมาม่ากระป๋องก็ได้